นักท่องเที่ยวค่ะเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่กันอย่างคึกคักเลยค่ะขณะที่ด้านสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่เนี่ยก็เฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยวค่ะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากยังคงทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดกระบี่อย่างคับคั่งทั้งอ่าวไร่เลทะเลแหวกเกาะปอดะและอ่าวมายารวมไปถึงเกาะพีพีซึ่งในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ส่งผลให้ที่พักโรงแรมรีสอร์ทต่างๆในพื้นที่หาดอ่าวนางและบนเกาะพีพีเต็มเกือบทุกที่เลยค่ะคาดว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวตามชายหาดและทางทะเลต่อวันไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะหลังจากเงียบเหงามานานตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ได้นำเรือตรวจการเจ้าท่า หนึ่งแปดเก้า และเรือตรวจการ หนึ่งสามศูนย์สาม ร่วมกันออกปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกและคอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำพร้อมกันนี้ค่ะก็ได้มีการตรวจสอบในส่วนของใบอนุญาตใช้เรือโดยสารนำเที่ยวต่างๆตรวจสอบอุปกรณ์นำเที่ยวเพื่อความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวนอกจากนี้เจ้าท่ากระบี่ค่ะยังจัดกำลังเจ้าหน้าที่ประจำท่าเรืออีกสามแห่งด้วยซึ่งท่าเรือสามแห่งนี้นะคะก็จะมีท่าเรือเกาะพีพีท่าเรือคลองจิหลาดและท่าเรือหาดนพรัตน์ธาราเบื้องต้นค่ะยังไม่พบเรือทำผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะก็ได้เปิดเผยว่าเฉพาะวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เนี่ยรวมแล้วจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสิบหก คนในส่วนของอ่าวมายากันบ้างค่ะก็มีเรือนำเที่ยวนำนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวน เก้าสิบสาม ลำแล้วก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนที่เข้ามาท่องเที่ยวอ่าวมายาด้วยค่ะ
ค่ะต้อง